สวัสดีครับเห็นตัวใหญ่เปล่า เห็นเป้านะ3-4ตัวนะเห็นเปล่าในซอกอะผมก็ไม่ค่อยกล้าขยับ <coughs> ลงแล้วครับตัวใหญ่ตัวใหญ่เห็นป่ะไม่รู้ ยังวนอยู่นะเห็นเป้าแล้วนะ ไม่มีปืน เห็นตัวใหญ่เปล่า นี่เห็นป่ะนี่ยังตัวเล็กนะ นี่เห็นเปล่า3-4ตัว ข้างล่างอะ อี ไม่มีปืน <laughs> นี่ยังตัวเล็กอยู่นะ เห็นป่ะตัวใหญ่ไม่ขึ้นอะ ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้เห็นแบบ สายน่าจะมี4โลครับตัวใหญ่ตัวใหญ่มีนะ นี่ยังตัวเล็กนะครับตัวเล็กนี่ไซส์โล2โลน่าจะถึง ไซส์ประมาณ2โล นู่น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  มันไม่ขึ้นครับเห็นแต่เงาดำๆแต่รู้ว่าใหญ่มาก เมื่อกี้เห็นหัวใหญ่อยู่ ไซส์ประมาณ4โลได้ แป๊บหนึ่งครับน่าจะให้ดู ตัวใหญ่เปล่า ใหญ่เปล่า <laughs> ตัวใหญ่อะนะ เดี๋ยวรอมาเฝ้าตัวใหญ่ บอกแล้วครับว่ามีตัวใหญ่ ถ้ายิงตัวเล็กตัวใหญ่กันนี่หมด นี่ผมมาเฝ้าไม่นานนะครับ ไม่ถึง15นาที แป๊บเดียวเอง เงียบแล้ว เข้าปุ้ม เห็นเปล่าเห็นเปล่า เดี๋ยวถ่ายใหม่ให้ดูครับ <coughs> เดี๋ยวคลิปยาว เดี๋ยวลองเฝ้าตัวใหญ่ เดี๋ยวจะถ่ายจะๆ ให้ดู ถ้ามันขึ้นนะ โอเคครับ